มาที่บ่อตะคร้อนะครับพอดีมาเจอ ธรรมดาที่สองห้าหนึ่ง จอดรออยู่นะครับน่าจะรอหลีกนะครับ น่าจะหลีกกับขบวนสองห้าสี่นะครับ หลังสวนธนบุรีครับ วันนี้ขบวนสองห้าหนึ่งก็ใช้อัลสตอมสี่สามศูนย์ห้าทำขบวนนะครับ ตอนนี้เห็นไฟสองห้าสี่มาไกลๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราข้ามไป รอขบวนสองห้าสี่ทางฝั่งทางนู้นนะครับ มาแล้วครับ รถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่ครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณแปดสิบกว่านาทีนะครับ ส่วนขบวนสองห้าหนึ่งนะครับทางขวามือนี้นะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณสี่สิบนาทีครับ วันนี้ขบวนรถ หลายๆขบวนก็ล่าช้ากันนะครับ สองห้าสี่ก็ใช้นาต้อมเหมือน ทุกๆวันนะครับ เอาสตอมสี่สองหนึ่งเจ็ดนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งจะหลีกกับรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งแถวแถวบางเข็มนะครับ โอ้โหเร่งเครื่องนะครับ ช้าเยอะนะครับ ต้องรีบทำเวลาแล้วนะครับ สองห้าหนึ่งออกเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไป หลีกกับสองหกสองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะโดนที่สถานีอะไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ